สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยววังหลังกับเยาวราช มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงวังหลังกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปร้านแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไป อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องหาร้านให้เจอก่อนประเด็น
ไปจ้า
ไปจ้า
เดินไป นางแบบไป
Everybody follow her, where, oh, where, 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 oh, where, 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 oh, where, where, where. We gon' make it over, so everybody follow her.
สรุปว่าล่มนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะคุณถาปณี
น้ำท่วมค่ะ ไม่สามารถไปได้ค่ะ เราเลยจะเปลี่ยนสถานที่กัน
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
จะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ไปไหนคะ
เราจะไปกันท่ามหาราชกันนะคะ
โอเคค่ะ
จะนั่งเรือข้ามฟากไปเดี๋ยวไปดู
เจอกันค่ะ
Wanna be loved, don't wanna be fool, wanna be cool, wanna be loved. 너와의 same love,
너와의 same love.
Baby I want it.
네가 올리는 모든 사진마다 좋아요 남발하는 처음 보는 저 남자 누구야? 아 맞다, 나 이제 남자친구 아니지. 자연스레 네 번호 눌렀잖아. 전화나 카톡 하자니 꼭 지는 것 같고 뭐라도 안 하면
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่ามหาราชกันแล้วนะคะทุกคน
และเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
ท่ามหาราชตั้งอยู่บนเกาะรัตนโกสินทร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เต็มไปด้วยศิลปะและก็มรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารอร่อยๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบอนชอน สเวนเซ่น เดอะคอฟฟี่คลับ และสตาร์บัคที่สามารถมาดื่มกาแฟพร้อมกับชมวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ วิธีเดินทางก็มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเรือ ทางรถยนต์ รถไฟฟ้า BTS รถเมล์แล้วก็มูฟมี่ค่ะ และสิ่งที่วัยรุ่นกิ๊บเก๋ยูเลกาอย่างเราขาดไม่ได้ก็คือการถ่าย photo booth นั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือท่ามหาราช ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป ไหนคะ
ไปเยาวราช
ไปเยาวราชกันค่ะ
เยาวราชที่ไหนคะ
อุ้ยตาสวย
ช็อต feel
ทุกคนหนาวไหมคะ
ไม่สวยค่ะ
เรากระพริบ
กรีดอะไรเลยค่ะ
เรากระพริบตาทุกคนหนาวไหมคะ
หนาวตรงไหนหรอ
เพราะว่าขนตาแบบสะบัดไง
매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 너 없는 화면인데 느린 한마디보다 조용함이 더 좋아.
ระหว่างทางไปเยาวราชนะคะเราก็จะมาหาอะไรเล่นกันค่ะ ส่งโทรศัพท์ต่อให้คนที่สวยที่สุดทำไมเป็นเรานะคะส่งโทรศัพท์ให้คนที่แต่งตัวมาผิดธีมค่ะ ส่งโทรศัพท์ต่อให้ อีคนที่ใส่ชุดไปทะเลค่ะ
ส่งโทรศัพท์ต่อให้คนที่มีสไตล์การถ่าย TikTok เป็นของตัวเอง
ส่งโทรศัพท์ต่อให้เจ้าของกล้องค่ะ
จบแล้วไม่ใช่ก็ของข้องกล้องมึง
อ๋อ เราเองอีกแล้ว
จดไปเลย
และเดี๋ยวเราไปพบกันที่เยาวราช
ยังไม่ถึง
ส่งผมตายมากนะไข่ซ้อมก็ซ้อมไข่ไม่ซ้อมก็ต้องซ้อม
โนแดงทำให้ผมจิตใจเต้นแรง
ตอนนี้เราก็ถึงที่เยาวราชกันแล้วนะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปกินของคาวกันก่อนนะคะ ไปกันเลย
I can't get over you. Can't get over you. And before I die, I pray that I could be the one. That I could be the one. But I won't be no fun if I can't have you, no one.
ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะคะ โดยร้านที่เราจะกินก็คือมังกรขาวบะหมี่เกี๊ยวนั่นเองค่ะ เป็นร้านเจ้าดังมากๆที่ทุกคนห้ามพลาด เดี๋ยวเราจะสั่งอะไรก็ไปรอชมเอาเลย
นี่นะคะเด็กเสิร์ฟเอาไปวางค่ะ
บอกได้เลยว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็สั่งขนมจีบมาด้วยค่ะ
อร่อยไหม รีวิวอาหารที่ ไม่เหลืออาหารแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านปลาห้าเหียนวิ่งกันแล้วนะคะทุกคน
ส่วนเมนูที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะก็คือพุดดิ้งชานมไข่มุก1แล้วก็ชานมฮ่องกง1ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาฟังจากปากคนกินเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะน้องแบม
อร่อยมากเลยค่ะพี่เน น้องบัวรู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะพุดดิ้งหอมชามาก
ใช่ค่ะชาจะหอมมากแล้วก็ไข่มุกก็นุ่มมาก แนะนำตอนนี้นะคะกำลังจะไปหาอะไรกินต่อ
ร้านที่3นะคะ ไปเลยจ้า
ตอนนี้เราถึงร้านน้ำเต้าหู้กันแล้วนะคะทุกคนร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะนี่
ร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนวันนี้เมนูที่เราสั่งมากินนั้นก็คือมีน้ำเต้าหู้เย็น บัวลอยไข่เค็มปาท่องโก๋แล้วก็เต้าหวยน้ำขิงนั่นเองค่ะ รสชาติเต้าหวยน้ำขิงเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ อร่อยน้ำตาไหลเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
สำลักน้ำ
น้ำเต้าหู้เย็นนะคะก็คือ รสชาติถึงใจมากค่ะจืดถึงใจมากเลยค่ะ ไม่มีความหวานตรงไหนสักนิดเดียว แล้วเราก็คืออร่อยค่ะใช่มีเกล็ดๆอะไรก็ไม่รู้ด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
ในระหว่างที่รอเพื่อนกินนะคะ เราก็จะมาเล่นมินิเกมสั้นๆ นั่นก็คือ This or That ภูเขาหรือทะเล
ทะเล
ช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลต
หมาหรือแมว
หมา
Netflix หรือ Disney Plus
Netflix
Spotify หรือ Apple Music
Apple Music
Facebook หรือ IG
IG
รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแตะ
รองเท้าผ้าใบ
ท่ามหาราชหรือเยาวราช
ในส่วนของ vlog วันนี้นะคะ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะทุกคน
สนุกมาก
สนุกมาก
แต่สภาพทุกคนคือเอื่อยไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็ จบไปทั้งหมด ใช่ ไปกันแล้วบ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。